สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดนะ สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้านี้ก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับแต่ก็หยุดไปหลายวันนะ สามสี่ วันเพิ่งจะกลับมาก็ขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับอาจารย์ไปทำบุญไปทำบุญที่อยุธยา อืม มีเงินเท่าไหร่ใส่ตามช่อง ช่องที่เขาอะไรอ่ะเป็นตู้เป็นอะไรทั้งหลายแหละ ใส่หมดเลยทุกตู้เลย แลกเงินไปตั้งหลายพันนะเป็นปึ้งเลยแบงค์ใหม่ๆแลกไปแล้วก็ไปเจอไปวัดวัดพระนันเชิงอ่าวัดพระนันเชิงที่อยุธยาแล้วก็ไปผ่านไปอีกหลายวัดอยู่แล้วก็ได้มีโอกาสทำบุญมีความสุขมากๆเลย มีความสุขมากๆเลยในการที่เราได้ทำได้ทำได้ ปฏิบัติในสิ่งที่เราอยากจะทำไงมันก็เลยทำให้เรามีความสุขก็ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเฮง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 เอาบุญตั้งใจเอาบุญมาฝากทุกๆท่านด้วยแหละเออประมาณนี้ก็คืออยากจะเป็น สะพานบุญนะ เราทำบุญแล้วให้สมาชิกของเราคนที่เราชอบคนที่เรารักอะไรเงี้ยได้มีส่วนได้บุญจากเราด้วยก็ขอแบ่งบุญกุศลครั้งนี้ไปให้ทุกๆคนเลยนะครับที่ มีจิตใจที่ว่าอยากจะรับบุญนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ ดีใจมากๆเลยอืมเนี่ยคิดถึงทุกๆคนด้วยประมาณนี้แหละเอาเรามาพูดถึงหุ้นนิเคอิเช้ากันเลยนะครับหุ้นนิเคอิเช้าวันนี้ ก็มี มีมีมีเอากลับขึ้นมาอีกอ่ะ นี่กี่เช้ามีจากนี้นะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะเออเน้นที่สองนะครับสอง สาม สาม สอง สอง สี่ สี่ สอง สอง ห้า ห้า สอง สอง หก หก สอง สอง เจ็ด เจ็ด สองส่วนหนึ่งก็หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง อืม หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งนะครับส่วนศูนย์คือตัวรองนะอ่าศูนย์คือตัวรอง อืมศูนย์คือตัวรองอ่าเด่นสุดก็ขอเลือกที่สองก็แล้วกันนะครับอ่า เดี๋ยวเอาข้างล่าง เด่นสุดขอเลือกที่สองนะ รองคือหนึ่งนะครับ อืมวิ่งลูดก็ได้นะครับ ตามนี้นะครับนี่คืออีกเช้านะ นี่คืออีกเช้านะครับอืม เอาทางไหนทางทางท้ายนะทางท้ายนะครับทางนี้นะประมาณนี้นะครับ ทางท้ายทางนี้อืมทางอืม ทางนี้นะครับเด่นสุดนะ ส่วนทางทางด้านนี้ก็เป็นตัวรองก็แล้วกันศูนย์คือตัวรองนะ ศูนย์คือตัวรองใครชอบศูนย์ก็จัดไปนะครับเน้นที่สอง รองคือสี่นะครับนี่คือเช้าก็คือหุ้นจาก ญี่ปุ่นเช้านี่แหละจะมีวันละสองคลิปสองรอบนะครับรอบเช้านะขอให้ทุกท่านเชงเฮงเฮงเฮงโชคดีโชคดีนะครับวันนี้นะก็มีตามนี้แล้วกันมาทำตอนดึกๆนะเนี่ยตอนห้าจะห้าทุ่มแล้วเนี่ยห้าทุ่มแล้วห้าทุ่มสี่นาทีแล้ว อ่ามาทำคลิปต่อเลยรีบมาเพราะว่าอยากให้ทุกคนอืมจะได้ไม่ต้องกังวลใจจะได้เสร็จเรียบร้อยอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชค โชคดีนะครับตามนี้เนาะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ